ครับสวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับสวัสดีพี่น้องที่อยู่ที่คริสตจักรเขาหินซ้อนและพี่น้องที่รับชมอยู่ที่บ้านด้วยนะครับ เป็นไงบ้างครับเช้าวันนี้เป็นอาทิตย์สุดท้ายของ ปีนี้แล้วนะครับปีหน้า อาทิตย์หน้าก็จะเป็นปีใหม่แล้วเราจะได้หนึ่งอย่างมาแน่ๆนอนเลยครับ นั่นคืออายุบวกไปอีกหนึ่งครับ <laughs> ขอบคุณพระเจ้านะครับพี่น้อง พี่น้องครับเช้าวันนี้ผมมีคำถามมาถามพี่น้องทุกคนนะครับว่า โบสถ์ในความคิดของพี่น้องเนี่ยพี่น้องรู้สึกยังไงครับโบสถ์เป็นแบบไหนในความคิดมุมมองของพี่น้องครับ เช้านี้ผมอยากนำพี่น้อง มามองมุมมองของโบสถ์อีกมุมมองหนึ่งนะครับ อยากให้พี่น้องมองว่าโบสถ์คือครอบครัวใหญ่ของเรานะครับ พี่น้องครับในเอเฟซัสบทที่สองข้อสิบเก้าบอกเราอย่างนี้ว่า เหตุฉะนั้น ท่านจึงไม่ใช่คนต่างด้าวต่างแดนอีกต่อไป แต่ว่าเป็นพลเมืองเดียวกันกับธรรมิกชน และเป็นครอบครัวของพระเจ้า และเป็นครอบครัวของพระเจ้านะครับ ขอพี่น้องร่วมใจอธิษฐานร่วมกันครับ พระเจ้าพระบิดาเราขอบคุณพระองค์สำหรับเช้าวันนี้ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงโปรดเมตตา นำข้าพระองค์ได้เข้ามาแบ่งปัน ในเช้าวันนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดทรงนำพา ในทุกสิ่งที่จะกล่าวออกไปขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาที่ จะทรงนำข้าพระองค์ด้วยและขอทรง ประทานความเข้าใจแก่ผู้ฟังทุกคนในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอบคุณพระเจ้านะครับ พี่น้องครับเมื่อเราบังเกิดใหม่ฝ่ายวิญญาณ เราทุกคนเป็นลูกของพระเจ้าเหมือนกันหมดใช่ไหมครับ พี่น้องครับเมื่อเราบังเกิด บังเกิดแล้ว เอ่อ เราก็มี พระวิญญาณองค์เดียวกัน เรามีพระเจ้าองค์เดียวกัน ฉะนั้นเราทุกคนก็ ถูกผูกพันเข้าหากันและเป็นพี่น้องกันไปโดยปริยายนะครับ ดังนั้นฐานะที่เกิดขึ้นกับคริสเตียนเราก็คือเราอยู่ในคริสตจักรในฐานะครอบครัวฝ่ายวิญญาณร่วมกันใช่ไหมครับ เราอยู่ในคริสตจักรในฐานะครอบครัวของพระเจ้า และพระเจ้าต้องการสร้างครอบครัวนี้แหละครับให้เป็นที่ขัดเกลาชีวิตของกันและกันนะครับ พื้นที่ที่เป็นพื้นที่ที่จะน้องจะเตือนพี่และพี่จะเตือนน้อง เราแบ่งเบาภาระปัญหาซึ่งกันและกัน เราเผชิญปัญหาต่างๆและผ่านพ้นความยากลำบากไปด้วยกัน เป็นอย่างดีด้วยเราเป็นครอบครัว ที่พึ่งพากันและกันนะครับ พี่น้องครับนี่คือสิ่งที่พระเยซู ทำเมื่อ สองพัน ปีที่แล้วนี้ด้วยนะครับ ตัวอย่างนี้พระเยซูทรงทำเป็นแบบอย่างให้เราเห็นว่าเมื่อเริ่มต้นภารกิจของพระเยซูนะครับพระองค์ทรงเรียกสาวกสิบสองคนมาเป็นสาวกของพระองค์ใช่ไหมครับ พระองค์ให้เขามาอยู่รวมกัน เพื่อให้เขาขัดเกลากันและกันนะครับ มีบางเวลาที่สาวกของพระองค์ก็มีเขม่นกันในช่วงแรกๆใช่ไหมครับมีการแข่งขันกันด้วยว่าใครจะเป็นใหญ่กว่ากัน แล้วก็มีการชิงดีชิงเด่นกันด้วย พี่น้องครับแต่สุดท้ายวันหนึ่งเขารู้ว่าสิ่งนั้นไม่มีสาระอะไรเลย ในครอบครัวของพระเจ้าสุดท้ายเขาก็มาทำงานร่วมกันเขาประกาศข่าวประเสริฐเขานำข่าวประเสริฐของพระเจ้าประกาศออกไป พี่น้องครับในมาระโกบทที่สามข้อสามสิบสามถึงสามสิบห้าบอกเราอย่างนี้ว่า พระองค์ตรัสตอบว่าใครเป็นมารดาของเราและเป็นพี่น้องของเรา พระองค์ทอดพระเนตรคนที่นั่งล้อมรอบนั้นแล้วตรัสว่า นี่เป็นมารดาของเรานี่เป็นมารดาและพี่น้องของเรา ผู้ใดกระทำตามพระทัยพระเจ้าผู้นั้นแหละเป็นพี่น้องชายหญิงมารดาของเรา พี่น้องครับ ใครทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า ก็เป็นพี่น้องเป็นครอบครัวฝ่ายวิญญาณกับองค์พระเยซูนะครับ พี่น้องครับพระเยซูกำลัง ให้เราเห็นถึงภาพของครอบครัวใหญ่ ซึ่งใหญ่กว่าครอบครัวฝ่ายโลกของเรานะครับแต่พระคัมภีร์ก็ไม่ได้บอกว่าให้เราละเลยครอบครัวฝ่ายโลกเลยแม้แต่น้อยนะครับในเอเฟซัสบทที่หกข้อหนึ่งถึงสามบอกเราอย่างนี้ว่าฝ่ายบุตรจงนอบน้อมเชื่อฟังบิดามารดาของตนในองค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะการกระทำอย่างนั้นเป็นการถูก จงให้เกียรติบิดามารดาของเจ้า นี่เป็นบัญญัติข้อแรก ที่มีพระสัญญาไว้ด้วย เพื่อเจ้าจะไปดีมาดี และมีอายุยืนนานที่แผ่นดินโลกนะครับ พี่น้องครับพระเยซู ยังรักครอบครัวฝ่ายโลกของพระองค์นะครับ น้องๆจะเห็นว่าน้องๆของพระองค์พระเยซูก็เรียกว่าเป็นสาวกด้วยใช่ไหมครับและยิ่งไปกว่านั้นบนกางเขน ก่อนที่พระองค์จะสิ้นพระชนม์พระองค์ทรง ให้สาวก ช่วยดูแลมารีมารดาของพระองค์ ก่อนที่พระองค์จะสิ้นพระชนม์นะครับ พี่น้องครับ พระเยซูทรงเน้นถึงครอบครัวที่ใหญ่มากๆนั่นคือครอบครัวฝ่ายวิญญาณ ที่เราจะเป็นพี่เป็นน้องกันไปตลอดชั่วนิจนิรันดร์เลยนะครับ พี่น้องครับเมื่อเราเกิดมาในฝ่ายวิญญาณเราเป็นคริสเตียน เราเรียกว่าถูกบังเกิดใหม่ครับ และเราก็ต้องการครอบครัวฝ่ายวิญญาณ ที่จะช่วยประคับประคองดูแลชีวิตซึ่งกันและกันในช่วงแรกที่เราจะต้องเผชิญกับปัญหาต่างๆนะครับ พี่น้องครับโบสถ์จึงไม่ใช่ โบสถ์จึงเป็นเหมือนบ้านเหมือนครอบครัว เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเรานะครับ โบสถ์จึงไม่ใช่แค่สถานที่ที่ใช้ ประกอบศาสนกิจและนมัสการพระเจ้าเท่านั้นนะครับแต่โบสถ์คือกลุ่มคน ย้ำอีกครั้งครับโบสถ์เป็นครอบครัว ขอย้ำอีกครั้งนะครับในเอเฟซัสบอกเราอย่างนี้จริงๆว่าพวกท่านจึงไม่ใช่คนนอกและไม่ใช่คนต่างด้าวอีกต่อไป แต่เป็นพลเมืองเดียวกับธรรมิกชนและเป็นครอบครัวของพระเจ้า เราถูกเรียกว่าคริสเตียนใช่ไหมครับนั่นหมายถึงเหมือนกับนามสกุล ขอขยายนิดหนึ่ง พี่น้องครับต่างคน เราต่างคนต่างก็มีนามสกุลของแต่ละคนใช่ไหมครับและนั่นก็หมายถึงว่าเรามีสิทธิสืบทอดมรดก ต่อจาก พ่อแม่ปู่ย่าตายายของเรานะครับถ้าเขายกให้ นิดหนึ่ง พี่น้องครับนั่นคือนามสกุลฝ่ายโลกของเราเช่นเดียวกันครับพี่น้อง ในภาพฝ่ายวิญญาณเราเป็นคริสเตียน เราจึงคริสเตียนนี่จึงเป็นเหมือนนามสกุลในด้านฝ่ายวิญญาณของเรานะครับที่จะบอกว่าเรามีส่วนร่วมในมรดกร่วมกับพระเยซูคริสต์ ซึ่งพระบิดาได้จัดเตรียมไว้สำหรับลูกที่รักของพระองค์ทุกคนนะครับ เราจึงเป็นครอบครัวเป็นพี่เป็นน้องกัน มีลักษณะชีวิตที่มีพระเยซูเป็นแบบอย่างเหมือนกันทุกประการนะครับ พี่ครับดังนั้นพี่น้องครับดังนั้นสองภาพครอบครัวนี้จึงเป็นการเสริมสร้างกันและกันในครอบครัวทั้งฝ่ายโลกฝ่ายวิญญาณนะครับ ถ้าครอบครัวฝ่ายโลกดำเนินไปด้วยดีมีความรักสามัคคีกัน ก็จะส่งผลต่อครอบครัวฝ่ายวิญญาณด้วยเช่นกันนะครับ ถ้าครอบครัวฝ่ายวิญญาณมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเดินไปในทิศทางเดียวกัน ก็จะทำให้หลายๆสิ่งหลายอย่างที่เราดำเนินไปร่วมกันนั้นชีวิตเราจะเติบโตขึ้นไปพร้อมๆกันและได้เก็บเกี่ยวสิ่งดีๆร่วมกันนะครับ พี่น้องครับในโคโลสีบทที่สามข้อที่สิบสามบอกเราอย่างนี้ว่า จงผ่อนหนักผ่อนเบาซึ่งกันและกัน ถ้าแม้นว่าผู้ใดมีเรื่องราวต่อกัน ก็จงยกโทษให้กันและกันด้วยนะครับ พี่น้องครับพระเยซูเป็นพระเจ้า ได้ทรงโปรดยกโทษให้เราฉันใด ท่านจงกระทำอย่างนั้นเหมือนกัน พี่น้องครับแต่เราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่านะครับว่า แต่ละครอบครัวนั้นเราแตกต่างกันจากสภาพแวดล้อม ของแต่ละครอบครัว ซึ่งเป็นตัวกำหนดบุคลิกภาพลักษณะนิสัยของเรานะครับ บางคนก็เป็นคนใจเย็นใจร้อน บางคนมองโลกในแง่บวกบางคนมองโลกในแง่ลบ บางคนเป็นคนอารมณ์ดี พี่น้องครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ล้วนถูกหล่อหลอมมาจาก ครอบครัวของแต่ละคนนะครับที่แตกต่างกัน ดังนั้นหากเราจะเติบโตในการเสริมสร้างชีวิตฝ่ายวิญญาณนะครับซึ่งกันและกัน เราต้องช่วยกันให้ครอบครัวฝ่ายวิญญาณของเราเข้มแข็งขึ้นอาเมนไหมครับ ดังนั้นโบสถ์จึงไม่ใช่แค่ที่ ประกอบศาสนกิจเท่านั้นจริงๆครับแต่โบสถ์เป็นเหมือนบ้านเหมือนครอบครัวฝ่ายวิญญาณที่จะเสริมสร้างชีวิตซึ่งกันและกัน พี่น้องครับสิ่งที่สำคัญ ในการที่เราจะเติบโตไปด้วยกันเสริมสร้างกันนั้นเราต้องอยู่รวมกันในชุมชน ของความเชื่อที่นี่นะครับ ถ้าจะเปรียบเหมือนตอนเอ่อถ้าจะเปรียบก็คือเหมือนตอนที่เราจัดคริสต์มาสที่โบสถ์เราใช่ไหมครับเรามีการร่วมกันก่อกองไฟคือปิ้งย่างหมูเนาะ ครั้งแรกที่เราจุดถ่านแล้วก็เอาถ่านมารวมกันแล้วก็จุดไฟให้มันติดใช่ไหมครับ เวลาไฟติดถ่านเป็นกอง รวมกันนั้นมันร้อนแรงมากเลยใช่ไหมครับแม้กระทั่งหมูยัง เปลี่ยนสีเป็นสีดำไปเลยใช่ไหมครับ ฉะนั้นเมื่อเราอยากให้ถ่านนั้นลดความร้อนแรงลงเราก็เกลี่ยเกลี่ยถ่านออกไป แต่การกระทำอย่างนั้นนะครับถ่านที่ถูกกระจัดกระจายออกไปบางก้อนก็ค่อยๆมอดลง และบางก้อน ก็ถึงกับดับไปเลยใช่ไหมครับ นั่นแหละครับพี่น้องมีคนเคยบอกว่าถ้าจะบั่นทอนคริสเตียนคนหนึ่ง ให้สูญเสียความร้อนรน บั่นทอนชีวิตของเขาลงเรื่อยๆก็คือให้คริสเตียนคนนั้น แยกออกไปจากชุมชนแห่งความเชื่อ ให้เขาใช้ชีวิตตามลำพัง และเขาจะค่อยๆมอดลงเรื่อยๆถึงแม้ว่าเขาอาจจะยังมีความเชื่ออยู่ไม่ดับลงไปแต่กำลังแห่งการรับใช้กำลังแห่งการทำสิ่งต่างๆเขาจะค่อยๆ ถดถอยลงไปเรื่อยๆนะครับ พี่น้องครับถ้าหากเราอยู่ร่วมกัน เราหนุนจิตชูใจกันแบ่งเบาภาระปัญหากัน เราก็เหมือนกับกองไฟที่มีพลัง และลุกโชนพร้อมที่จะทำความดีไปด้วยกันประกาศข่าวประเสริฐไปด้วยกันอาเมนครับพี่น้อง อาเมนครับ หนุนใจพี่น้องทุกคนนะครับให้เราเอาตัวของเราเข้ามาผูกพันกับชุมชนของพระเจ้านะครับ เราเชื่อเพราะเชื่อว่าทุกคนมีเวลาแน่นอนนะครับเพราะทุกคนจะให้เวลากับสิ่งที่เราเห็นว่าสำคัญเสมอใช่ไหมครับ จริงๆแล้วผมเขียนตกไปที่จริงมันมีคำว่าถ้าทุกคนไม่มีเวลาก็เหมือนกับคนตายไปแล้วซึ่งดูเหมือนจะแรงไปแล้วก็เลยไม่กล้าพูดครับ แต่พูดไปแล้ว <laughs> ครับ พี่น้องครับเราผ่านปัญหาชีวิตต่างๆมาได้หลายครั้งหลายคราวเลยนะครับเพราะว่าเรามีกำลังใจจากคำอธิษฐานของพี่น้องคริสเตียนใช่ไหมครับ บางครั้งเขาอาจจะไม่ได้ช่วยในปัญหาที่เราเจอได้ แต่เขาอยู่เคียงข้างเรา เขาเป็นกำลังใจให้เรา อธิษฐานเผื่อเรา พี่น้องครับสิ่งนั้นก็มีค่าที่สุดในช่วงเวลานั้นแล้วใช่ไหมครับ พี่น้องครับ เออถ้าเรารู้สึกเดียวดาย หรืออะไรก็ตามแต่ หลายครั้งเรารู้ว่าพี่น้องอยู่เคียงข้างเราเราก็ไม่รู้สึกเดียวดายใช่ไหมครับ ฉะนั้นเมื่อเราอยู่รวมกันในชุมชนของผู้เชื่อ เราจะได้รับทั้งการหนุนใจและหนุนใจคนอื่น เราจะได้ทั้งการแบ่งปันและได้รับการแบ่งปันด้วยนะครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับปีนี้ซึ่งคริสตจักรของเราก็มีการแบ่งกลุ่มเป็นกลุ่มๆน่าจะเจ็ดกลุ่มเนาะเจ็ดกลุ่มเพื่อให้พี่น้องได้ อยู่แต่ละกลุ่มนะครับเรียกว่ากลุ่มตามใจใช่ไหมครับเพื่อเราจะศึกษาพระคัมภีร์ร่วมกันแล้วก็ได้ใช้เวลาร่วมกันในกลุ่มย่อยๆนั้นเพื่อเราจะผูกพันกันเพื่อเราจะ เดินไปในทางเดียวกันเพราะกลุ่มย่อยๆจะทำให้เราสนิทสนมกันมากขึ้นนะครับ ขอบคุณพระเจ้าที่คริสตจักรเราก็เน้นในเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ เราเชื่อว่าการสามัคคีธรรมของเราจะเกิดผลนะครับ และนั่นจะส่งผลให้คริสตจักรของเราเข้มแข็ง และลุกโชนดังกองไฟแน่นอนครับ พี่น้องครับสุดท้ายขอสรุปออกมาสามประการที่ผมพูดไปแล้วนั่นคือนะครับ หนึ่ง ให้เราผูกพันกับคริสตจักรครับ เพราะคริสตจักรคือครอบครัว และพี่น้องผู้เชื่อทุกคน คือพี่น้องของเราครับ และสอง ปรับตัวเข้าหากัน พี่น้องครับย้ำอีกครั้งนะครับโคโลสีบทที่สามข้อสิบสามบอกเราว่าเราอยู่รวมกัน ขอโทษฮะโคโลสีบทที่สามข้อสิบสาม บอกเราว่า จงผ่อนหนักผ่อนเบาซึ่งกันและกัน แม้ว่าผู้ใดมีเรื่องราวต่อกัน ก็จงยกโทษให้กันและกันนะครับ เพราะว่าเราอยู่รวมกันเราก็ต่างคนต่างมาจากครอบครัวคนละที่เราอาจจะมีการที่พูดแล้ว เรียกว่าไม่เข้าหูครับเพราะว่าลักษณะชีวิตของเราต่างกัน เราก็ให้อภัยซึ่งกันและกันนะครับ เราเรียนรู้ที่จะให้อภัยซึ่งกันและกันแล้วก็ เราอยากให้เขาปฏิบัติกับเราแบบไหนเราก็ปฏิบัติกับเขาแบบนั้นนะครับพระเยซูให้อภัยเรายังไงเราก็ให้อภัยพี่น้องแบบนั้นนะครับนี่คือการอยู่รวมกันนะครับและข้อที่สามข้อสุดท้ายครับ ให้เราเสริมสร้างกันและกันนะครับ เพราะว่าการแบ่งปันซึ่งกันและกันการเสียสละตัวเองเพื่อเสริมสร้างกันและกัน เพื่อทำให้พี่น้องนั้นเจริญเติบโตขึ้นและเราก็ได้รับสิ่งนั้นกลับมาด้วยนะครับ ขอพระเจ้าเมตตาที่เราเองจะ ทำทั้งสามสิ่งนี้เมื่อเราอยู่ด้วยกันนะครับนี่เป็น สามสิ่งซึ่งอาจจะมีมากกว่านี้มากมายนะครับแต่ผมนำมาให้พี่น้องแค่นี้นะครับ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันนี้นะครับขอให้คริสตจักรนี้เป็นครอบครัวที่อบอุ่นที่พี่น้องเองจะเข้ามาอยู่ร่วมกันแล้วก็ สร้างเสริมสร้างกันให้เติบโตขึ้นในองค์พระเยซูคริสต์นะครับขอบคุณพระเจ้าขอพี่น้องร่วมใจอธิษฐานครับ สรรเสริญพระเจ้าพระบิดาขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงส่งพระเยซูคริสต์ พระองค์ทรงสละพระชนเพื่อเราทั้งหลาย ขอบพระคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงเลือกและเรียกเราเข้ามาในครอบครัวของพระองค์ ขอพระเจ้าเมตตาชีวิตของเราแต่ละคนที่จะอยู่รวมกัน ขอพระเจ้าทรงนำใจของเราที่จะเป็นหนึ่งเดียว โดยมีพระเยซูคริสต์เป็นศูนย์กลาง ขอพระเจ้าเมตตาเราจะเรียนรู้ จากการให้อภัยที่พระองค์ทรงเป็นแบบอย่าง เราจะเรียนรู้การใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน เสริมสร้างกัน ขอพระเจ้าเมตตาทรงนำเราในปีต่อไปที่เราเอง จะทำสิ่งต่างๆด้วยความรักของพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอบคุณครับ